ฟัง บรรยายสรุปขอเวลาสัก ดิฉันนางสาวจุติพรชัยมณีหัวหน้าท่าเทียบเรือประมงปัตตานีเพราะเดี๋ยวจะไปต่อที่แพเบอร์สี่นะคะอันดับแรกขอแนะนำนะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้สี่สิบปีแล้วของเรามีทั้งหมดสี่ส่วนนะคะก็คือตัวบวกสังเกตไหมคะที่บอกว่าสัตว์น้ำลดลงแต่มูลค่าสูงขึ้นถูกไหม
การเป็นแต่เพียงว่ามันก็ต้องอยากไปฟังของเอกชนอยากอะไรก็ด้วยเพื่อที่จะได้คิดเชื่อมโยง กับสิ่งที่เราลงมาดูวันนี้เรื่องยุทธศาสตร์อาหารและก็กิจการฮาลาลนะครับ
สภาพปัจจุบันนี้นะครับก็เป็นการจัดหาประโยชน์ของอบจ ร้อยเก้าสิบสามไร่เนี่ยมาพัฒนาในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานทางด้านเก้าไร่ส่วนที่สองที่อยู่อาศัย ที่ทำกินราษฎรจำนวน สามร้อยแปดสิบแปดจุดห้า ได้แจ้งมาทางจังหวัดทางศอ.บอ.ต. แล้วว่าพื้นที่จำนวนนี้ระบบสาธารณูปโภคนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย ซี ซี ที วี ดูในเรื่องของความปลอดภัยนะครับก็จำนวน สามสิบหก จุดในการแก้ไขการขาดแคลน วัตถุดิบหยาบข้อที่
ค่ะดิฉันนางสุภาวดีโชตินิมิตนะคะเป็นประธานสภา อุตสาหกรรมจังหวัดปัตตานี จากสภาพปัจจุบันเนี่ย ภาคอุตสาหกรรมค่อนข้างจะได้รับผลกระทบ
ขอชื่อโรงงานที่บอกว่าเลิกไปแล้วยี่สิบเอ็ดโรง นะฮะแล้วก็จะขอสามสิบเจ็ดโรงที่กำลังเรียกว่าอาการ ดูกำลังดูใจกันอยู่ได้สัมผัสหรือรับทราบมาตรการต่างๆครบถ้วนหรือไม่อย่างไรก็เลยจะขอ ชื่อโรงงานชื่อบริษัทต่างๆนี่นะครับแล้วก็ผมก็จะไปเอาที่เขาบูรณาการมาตรการความช่วยเหลือต่างๆเดี๋ยวลองเอามากางดูกันบนโต๊ะก่อนนะครับว่าภายใต้การขึ้นค่าแรงวันละสามร้อยบาทนี่นะฮะเรามีมาตรการประการใดอย่างไรบ้างซึ่งทราบว่าขณะนี้เนี่ยมีเรือเล็กใหญ่นะครับใช้บริการอยู่ท่าเรือนั้นทั่วถึงหรือยังไม่ต่อเนื่องพอก็จะต้องทำตรงนี้ไปควบคู่กันด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ออกไปอีกสักห้าปีนะครับเพราะว่าซอฟต์โลนที่เปิดไว้ให้เนี่ยมันก็ใกล้เวลางวดเข้าที่จะครบกำหนดเต็มทีเนี่ยไม่ต้องมีเรือลากจูงเนี่ยน่าจะขยายได้ประมาณไหนก็บอกว่าน่าจะติดหมื่นล้านบาทได้เอาก็รองนะครับบังเอิญว่าท่านรองเนี่ยนั่งหัวโต๊ะในห้องประชุมอยู่ ก็เลยอยากเอาออกไปด้วย นะครับท่านเสนอแนะให้ผมเนี่ยใช้การทำตลาดฮาลาล ที่เรากำลังพูดกันอยู่เนี่ยผมไม่ความต้องการของภาคเอกชนในพื้นที่นะครับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็มีอยู่ด้วยกันหลายประเด็นนะครับที่สำคัญเช่นมีข้อเสนอแนะ เรื่องการขุดลอกร่องน้ำ ให้กับ ท่าเทียบเรือปัตตานีซึ่งที่นี่ก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางการประมงใหญ่เป็นอันดับต้นๆของประเทศมีมูลค่าการซื้อขายปีหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า หกพัน ล้านบาทนะครับมีเรือเข้าออกอยู่ประมาณ สี่พัน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลำ ผมก็เรียนว่าจากการตรวจสอบข้อมูลเนี่ยพบว่างบประมาณปี ห้าหก ในรัฐบาลก็จัดไว้ให้ เจ็ดสิบ กว่าล้าน ปี ห้าเจ็ด ก็ต่อเนื่องอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าล้านนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยภาคเอกชนเขาอยากจะขอเพิ่มเติม ตรงนี้ก็รับการบ้านไป ภาคเอกชนยังขอให้รัฐบาลพิจารณาขยายกรอบเวลา การปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยพิเศษหรือว่าซอฟท์โลนนะครับให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้เนื่องด้วยเป็นพื้นที่พิเศษ
โมเดลของต้มยำกุ้งอะค่ะที่ท่านบอกว่าจะเป็นตัวอย่างในการดูแลคนไทยในต่างประเทศนี่จะดำเนินงานยังไง
ครับ พรุ่งนี้ผมจะเดินทางเข้าไปที่ประเทศมาเลเซียนะครับเพื่อไปพบปะกับกลุ่มผู้ประกอบการร้านต้มยำกุ้งในประเทศมาเลเซียซึ่งขณะนี้ก็ คิดว่ามีกันเป็นหลักพันร้านแล้วนะครับมีคนไทยเป็นทั้งผู้ประกอบการเป็นทั้งพนักงานลูกจ้างอยู่ประมาณแสนกว่าชีวิต ก็จะไปดูว่า รูปแบบในการทำธุรกิจหรือว่าการขยายตัวหรือว่าการทำตลาดจนสามารถที่จะขยายพื้นที่ กิจการขยายจำนวนสาขาได้มากมายขนาดนี้ในประเทศมาเลเซียเนี่ยมันมีแนวทางแบบไหนบ้าง
ท่านคะที่นายกรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณในการให้ศอ.บอ.ต.ร่วมกับกรมทหารช่างพัฒนาถนนในพื้นที่โดยใช้ยางพาราเนี่ยผสมไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มันจะช่วยให้ราคายางมันสูงขึ้นได้ยังไงบ้างคะ
ครับนี่เป็นยุทธศาสตร์สำคัญสำหรับกิจการยางพาราของประเทศนะครับประเทศไทยผลิตยางพาราได้เนี่ยสามล้านกว่าตันต่อปีนะครับในจำนวนนี้คิดเป็นสัดส่วนส่งออกเนี่ยประมาณ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช้ในประเทศอยู่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะทำราคายางให้อยู่ในความควบคุมของประเทศไทยในฐานะผู้ผลิตและส่งออกยางเป็นอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งต้องเร่งการใช้ในประเทศให้มากขึ้นเพื่อที่จะเอา อำนาจต่อรองตรงนี้ครับมากลับมาเป็นผู้กำหนดกลไกของราคายางพาราซึ่งแม้ว่า มันจะเป็นเรื่องไม่ง่ายนักเพราะว่ายางพาราเป็นสินค้าที่ซื้อขายกันในตลาดล่วงหน้าแล้วก็เป็นเวทีของนักเก็งกำไรแต่อย่างไรก็ตามในฐานะที่เราผลิตได้มากที่สุดเนี่ยเราก็น่าที่จะเดินยุทธศาสตร์นี้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตครับจากวิทยาลัยที่สายวี
ก็ขอต้อนรับท่านรัฐมนตรีนะฮะต้องขอขอบคุณพี่น้องที่มาในวันนี้นะครับ ซึ่งผมผมท่านรัฐมนตรีเนี่ยท่านมาด้วย ความตั้งใจแล้วอยากจะในฐานะที่ท่านเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ย รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์แล้วก็ดูแลหลายอย่างเนี่ยอยากจะเข้ามามีส่วน ทำยังไงจะให้ กระทรวงพาณิชย์ ได้มีส่วนช่วยก็จะไปช่วยเหลือว่ากระทรวงพาณิชย์จะช่วยอะไรได้
เมื่อถึงเวลาหนึ่ง ผมเห็นว่าเรามีความพร้อม แล้วก็เรามีการตกผลึกทางความคิดพอสมควรที่จะทำเรื่องนี้ ก็ไปกราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรี บอกท่านว่า ผมจะลงไปทางใต้ครับ แล้วจะไปพูดคุยกับพี่น้องเขา จะไปพูดคุยกับภาครัฐภาคเอกชน แล้วก็มาทำแผนในการขับเคลื่อนเรื่องนี้ด้วยกัน คำว่าด้วยกันเนี่ยหมายความว่า เป็นกระทรวงพาณิชย์เป็นรัฐบาลทำด้วยกันกับพี่น้องชาวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทำด้วยกันกับศอ.บต.ทำด้วยกันกับภาคราชการและเอกชนในพื้นที่ คณะกรรมการที่กำกับดูแลเรื่องฮาลาลของรัฐบาลมีอยู่แล้วเขาก็ทำงานกันเต็มที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายท่านรองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับผิดชอบ ผมพูดคุยกับ พี่น้องสมาคมประมง ที่ปัตตานีจากการลงเรือเมื่อเช้าไปดูร่องน้ำซึ่งพี่น้องเขาบอกว่าเราต้องการร่องน้ำลึกขณะนี้มันตื้นเขินอยากได้สักเจ็ดเมตรก็จะทำให้เรือทัวร์เรือใหญ่เนี่ยเข้าออกได้สะดวก เวลานี้จากข้อมูลของกรมเจ้าท่ากรมประมงตรงกันว่ามีเรือเนี่ยใช้บริการเข้าออกอยู่ในบริเวณ ท่าเทียบเรือปัตตานีเนี่ย สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลำทั้งที่ลงทะเบียน สามพัน กว่าลำแล้วก็ไม่ได้ลงทะเบียนอีกประมาณพันเศษๆใน สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลำเป็นเรือเล็กเรือใหญ่เนี่ยนะครับมีมูลค่าการค้าขายสินค้าประมงเนี่ยประมาณ หกพัน ล้านบาทต่อปี ผมก็ถามว่าเอาถ้าหากมีการขุดลอกร่องน้ำให้มันลึกตามที่ต้องการอย่างน้อยเจ็ดเมตรเนี่ยมันจะช่วยให้มูลค่าการค้าการขายสินค้าประมงเนี่ยเพิ่มขึ้นไหมเขาบอกว่าน่าจะแตะหมื่นล้านบาทได้ในขณะเดียวกันกับเรื่องผลิตภัณฑ์ฮาลาล ผมเรียนอย่างนี้นะครับจากที่ผมได้สัมผัสข้อมูลเนี่ย เขาบอกว่าในโลกใบนี้เนี่ยนะครับ มันมีพี่น้องชาวมุสลิมเนี่ย ประมาณเกือบ สองพัน ล้านคน มีขนาดของตลาดหมายความว่าธุรกิจเกี่ยวกับฮาลาลที่ซื้อที่ขายจับจ่ายกันอยู่นี่นะครับปีหนึ่งเนี่ย เป็นหลายแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขณะเดียวกันที่ผมสัมผัสในสังคมไทยโดยทั่วๆไปผมไม่ปฏิเสธเลยนะครับว่าเรื่องฮาลาลเนี่ยต้องขยายฐานด้านการส่งออกต้องทำตลาดต่างประเทศให้มากอันนี้ถูกต้อง แต่ในขณะเดียวกันผมเห็นว่ามีความจำเป็นที่เราจะต้อง ขยายตลาดในประเทศไปพร้อมๆกันด้วย
ผมได้ฟังนะฮะแล้วก็ ในทัศนะของ นะครับแฟนคลับตลอดจน ในส่วนของ คณะนะฮะของ นายอำเภอครับ
วันนี้ยืนกันครบเลยครับแล้วก็สปิริตนักกีฬาจริงครับเริ่มครึ่งหลังนี่ก็ลงทุกศาสตร์ไปแล้วนะครับพูดถึงครับ
ครับ หมายเลขแปดครับท่านณัฐวุฒิ ใสยเกื้อนะครับแหม
ขึ้นไปทางปีกขวาล็อกเข้าขวานะครับท่านถนัดเท้าซ้ายนะครับเปิดเท้าซ้ายมาให้สุดเกี่ยวติดไม่ดีครับไปปีกขวาณัฐวุฒิณัฐวุฒิจี้เข้าไปครับตอนนี้เกี่ยวไม่เกี่ยวไปต่อเข้ามาแล้วเติมเข้าไปสุดหน้าเข้ากลางมา
ลงไปหาครับโอ้หาหมดเลยโอ้ท่านณัฐวุฒิ
ยอดมากครับลูกนี้
แหมหาบอลเล่
เอ อรู้จักรู้สึกว่าท่านพาณิชย์ธนาคารค้า